แล้วเวลาไดโนเสาร์ตาย
เขาออกนอกโลกไปแล้วคุณ
เวลาไดโนเสาร์ตายมันจะร้องไง โอ้โหอันนี้คือไดโนเสาร์ตาย โอ้โห กี่วันแล้วไม่ได้ถ่ายอ่ะกี่
อันนี้ไดโนเสาร์ปวดท้อง
เหมือนเมื่อยอะเหมือน
กี่วันแล้ว
เหมือนหน้าสาวเมื่อยอะ
แล้วแล้วเวลาบัตไลเยียตายไปไงบัตไลเยีย <laughs> What the fuck
ปวดเจ็บ
เอาเอางี้ผมผมขอถามชีวิต
แล้ว
คุณเห็น
ประจำวันคุณไดโนเสาร์หน่อยเวลา ปวดขี้อ่ะ ทำไง
อ๋อก็ในบ้านไม่ก็ในหอมันก็มีห้องน้ำครับ วันไหนปวดขี้ข้างนอกก็เข้าห้องน้ำสาธารณะแบบหยอดหยอดสามบาท
อ๋อ ไม่แต่ห้องน้ำมันเล็กไงคุณตัวใหญ่คุณตัวใหญ่ไง
ก็หุบหุบตูดเอา
อืมข้างทางก็ได้ครับ
โอ้โห
เข้าเข้าไปก่อน
โอ้โหข้างทางเลย
แบบ ไม่ต้องปั๊มนะครับไม่ต้องถึงปั๊ม
ไม่ยังดีกว่าแบบไปโผงผากข้างทางไง
อ๋อแล้วแล้วเวลา
ไม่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 ใช่ปั๊ม
เอา
ล้างก้นอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
ล้างก้นล้างไงอ่ะไดโนเสาร์
แล้วจะขี้ในปั๊มทำไมอะ
อ๋อแล้วเขาไม่ตกใจเหรอพวกคุณเป็นไดโนเสาร์นะเขาก็วิ่งดิ
ก็เป็นเฉพาะในเกมนี้ไงชีวิตจริงพวกผมกูไม่แบบคานแบบเลียลิ้น <laughs> ว้าววะ
โอ้โห ผมคิดว่าไดโนเสาร์ต้องตีลังกาเข้าไปห้องน้ำ
ตีลังกาทำไมอะคอหักตาคอหักตายลำบากโรงพยาบาล
ปกติไม่เดิน โอ้ โห เอางี้เดี๋ยวผมจะให้เซบาลือช็อกกา
ทำไมอะ
ใช่ไหม
เอาไป
โอ้โหมดแดงรุ่นแรกเลย
ผมเห็น ถามว่า
เกี่ยว
อะไรมันน่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณไอ้มด
มาเลยเดอร์เลย
ไอ้ มัน มันคือมาสค์ไรเดอร์อะไร หรือว่ามาสค์ไรเดอร์ยังไม่สมบูรณ์ร่างไม่สมบูรณ์ อ๋อเอางี้ผมให้เวลาคุณไปหาร่างสมบูรณ์คุณอาจจะเก่งก็ได้ อารมณ์เหมือนกับ เซลล์ได้ร่างสมบูรณ์อ่ะ คุณเคยดูดราก้อนบอลไหม นี่ไงมาแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยเอาอันนี้มาเป็น X-Men ผสมมาสค์ไรเดอร์เลย
หอยแล้ว
ฮัลโหล เอาไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งไม่ไม่คุยกับผมแล้ว ตันแล้ว
โดนสาป
ตันแล้ว อ๋อ เนี่ยเขาเขาวนๆเนี่ยเขาปัดนะเอาอุ้ยอุ้ยมีเสียงอะไรด้วย โอ้โหโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วแปลงร่างละ
ชิ้นด้วย
เออ ผมอยากเห็นไงตอนแรกคุณเป็นไดโนเสาร์แล้วที่เข้าห้องน้ำได้ที่ขี้ได้แล้วก็ไอไอไอแฟบแฟบได้อะ
ฮะ
ไม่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 ต้องใส่ใจ ไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องใส่ใจ อือหือเอางี้คุณแปลงร่างให้ผมแปลงร่างให้ดูฟี่ดูหน่อยดูฟี่อยากเห็น
ไปเยนี่ดีกว่า
อ้าว
ฮะ
แม่งเอาซะแล้ว
ไป
<laughs> เดี๋ยวปะ
What?
เดี๋ยว คุณจะเอาไดโนเสาร์ไม่ได้นะ มันจะยัดตรงไหนอ่ะเขาเป็นตัวผู้ ใช่ป่าวะ ตัวผู้ป่าวะ อ่ามีตัวนึงแล้วเอาละ มีตัวนึงแล้ว
อุ้ย
มีตัวนึงแล้ว
อุ้ยไอตัวนี้กินพืช
ไอตัวนี้กินเอ้าสรุปแล้วมันเป็นไดโนเสาร์หรือเป็นลิงเมื่อกี้ เสียงก็ทำเหมือนเป็นลิงเลย
ไม่หน่อย
อุ้ย
หน่อย
ไดโนเสาร์โรคจิต
ไม่หน่อย
ว่าเจอปะ ไอไดโนเสาร์ตัวนี้มันเป็นไรมันคึกอะไรน่ะ
ไดโนเสาร์โรค
เอางี้คุณเป็น วี หนึ่ง คุณเป็น วี สอง โอเคป่ะ
ว่าเป็นมดแดง
<laughs> เอาผมตั้งชื่อให้เลยนะให้นี่ให้เกียรติเลยเนี่ย ไม่งั้นผมจะให้คนหมาป่าที่อยู่ข้างหลังอะเอาขวานเฉาะเลยนะศูนย์พันเลยนะ
เดี๋ยวต่อซื้อใหม่ได้ไม่ใช่หรอก
โอ้โหต่อซื้อใหม่ด้วย แล้วซื้อยังไงอะไดโนเสาร์รถก็เสีย แต่เข้าห้องน้ำได้
ช้อปปี้ ดิ
ฉี่ก็ได้แล้วฉี่ยังไงอะ
ช้อปปี้ดิสามวัน
ช้อปปี้ ช้อปปี้ โอ้โห
โอ้โหไดโนเสาร์ช็อป Shopee ด้วยเหรอ
ก็เข้าห้องน้ำนี่นะหอก็มีห้องน้ำก็เข้าดิ
ไดโน ไม่ไม่ไม่หมายความว่าคือผมงงว่าไดโนเสาร์มี Shopee ด้วย คือในคือในช่วงนั้นคือ
ไม่มี
ลาซาด้าด้วย
ไดโนเสาร์ โอ้ลาซาด้าก็มี แล้วคือไดโนเสาร์คือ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 ใช้แอป Shopee ลาซาด้าเป็นด้วย
ใช้ไม่เป็นโหลดมาเฉย
อ๋อโหลดมาเฉย
ไดโนเสาร์ทวิทยาการล้ำหน้าคุณ
ๆโอ้โห ไม่ผมยอมจริง
ปลาดุก
พวกคุณเห็นในสไตล์ไหมนั่นร่างทรง
ปลาดุก
อ่า
ไดโนเสาร์
โอ้โห
ปลาดุกลอยได้
อ้าวสรุปแล้วนี่ แล้วอันนี้คือ
ปลาดุก
อันนี้คือเป็นไดโนเสาร์เหมือนกัน นี่คือไดโนเสาร์เหมือนกัน
เป็นร่างวิวัฒนาการ
ใช่ไหม
มาดู
อ๋อ อ๋อคือปลาดุก
ดี
เคยกินปลายุปลาดุกย่างไหม
มาดู
เคยกินปลาดุกย่างอะไรไหม
ปะประยุกต์
อุ้ยโอ้อันนี้คืออะไรอันนี้ปลาดุกอันนี้
โอ้โหเป็นสัตว์คุ้มครองดีกว่า
โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย อุ้ยเอาล่วง โอ้ my god เดี๋ยวเราไปกันแล้ว
โอ้ว่า
ตตะกี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตะกี้ผมขำจนร่วงเลยอะ
ตะลือ
ผมขอโทษ
อะไร
ร่วงไปเลย
ตะลือ
ตะลือเลย
แล้ว
ตะลือทำเอาปีเตอร์
สรุปแล้ว แล้ว อ่ะ อุ้ยแมงสาบ
มิว
ปีเตอร์
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเพื่อน
โอ้
เป็นอะไร
กลัวเนี่ย
ตกกระจาย
เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตกกระจายปลาหมก
กลัวแมงสาบอะดิ
อืม
เป็นดุด้วยดีกว่า
โอ้โห คุณคุณแมงสาบครับ ขอสัมภาษณ์คุณหน่อย สรุปแล้วคุณเดินสองขาหรือว่าคุณกิ้งหรือยังไง
แมงสาบเลยมัน
อ้าวเปลี่ยนแล้ว
ไม่น่าเปลี่ยนตัวเลย
บิน
มันไหนมันเฮอปีกหน่อยมันก็บิน
เปลี่ยนสีเลยนะ
เออ คุณคุณคุณเชื่อผมไหมเวลาแมงสาบอ่ะคุณลองนึกภาพตามผมนะ มันเดินอ่ะมันไม่เท่าไหร่เว้ย เวลามันอัปเกรดอ่ะ เวอร์ชันที่มันบินได้เงี้ย เราต้องหลบเป็น The Practice อ่ะ คิดดูดิ
อัปเกรดในเบนเทน
โอ้โห อัปเกรดไปเป็น
ไม่มันมันก็
คุณรู้ไหม
เทนด้วย
อยู่ที่
แมงสาบมันกัดนะ
ให้บาง มันออกไป ออกนะ
อ่าฮะ
อะไรนะ คือปลาดุกหยิบออกไปกินด้วย
หยิบหยิบ ไอ้อาพูดถึงความเป็นจริงใช่ไหมพูดถึงความเป็นจริงว่าสมมติมันไต่ไต่อยู่ใช่ไหม
อ๋ออ๋อความเป็นจริง เอออ่าอ่า
วิธีจับมันใช่ไหมต้องจับแถวๆแบบเห็นตรงหัวมันป่ะเห็นเห็น
เออ อ่าเห็นเห็น
บี้มันไหม
เห็นเห็น
มับมับล็อกล็อก
เห็น
ตูม
หมักด้วย อ่าหมักอืม มีเสียงปิ้ว อ่า อ่า อ่าโอเค
อืม
นั่นแหละแม่งติดกำแพงล่าง
แมงสาบ อันนี้คือแมงสาบกระเด็นใช่ไหมที่มีเสียงปิ้วอ่ะ
ใช่สาบกระเด็นแล้วแล้วเวลาอ่ะจะให้ปลาลงนา
อ่าแล้วมีเสียงอะไร
เด็กกลับมาอีก
แล้วมันมีเสียงไหม
จอม
จอม
<laughs>
แล้ว ก็และและและก็แล้วเหล่าเหล่าเด็ก
What the fuck
จม
น้อยเหล่าเด็กน้อยที่เล่นกันอยู่ริมนาก็ <laughs> เริ่มแผ่ทาง
วง
เลย บอกเลยวงแตก
วงแตก วงแตก โอ้โห อันนี้แมงสาบกรีดแมงสาบกรีดเหรอ
เด็ก
อ๋อเด็กเหรอ
แม่งสาบเมื่อกี้ได้แม่งแม่งสาบเป้าหมายพุ่งชนอย่างเดียวมันก็บินกัน
ครับทุกคน เสียง เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้มีเสียงอึกไม่มีเสียงอึกเดี๋ยวเลยเอาใหม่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  ครับทุกคน คลิปเราลงทุกวันอาทิตย์ เวลาทุ่มครึ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ
ครับ บ๊ายบาย